ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องของเรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหาร ยุทโธปกรณ์ใหม่ล่าสุดและความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคงจากทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในวงการทหารระดับโลก นั่นก็คือ Abrams X รุ่นปี 2026 ยุคใหม่แห่งขุมพลังรถถังจากอเมริกา Abrams X ถือเป็นวิวัฒนาการขั้นต่อไปของตระกูลรถถัง Abrams ซึ่งใช้มายาวนานตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นจนถึงปัจจุบัน ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยดุดันและเทคโนโลยีภายในที่เปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ทำให้รถถังคันนี้กลายเป็นที่สนใจของหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยที่กำลังมองหาเทคโนโลยีใหม่เพื่อเพิ่มศักยภาพทางทหาร สิ่งแรกที่น่าสังเกตเกี่ยวกับ Abrams X คือรูปลักษณ์ภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ตัวรถมีความลู่ลมมากขึ้นรูปทรงออกแบบมาให้ลดการตรวจจับจากเรดาร์ มีการปรับเปลี่ยนวัสดุในส่วนของเกราะให้มีความเบาแต่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ใช้วัสดุผสมคอมโพสิตแบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือระบบไฮบริดที่ถูกติดตั้งใน Abrams X รุ่นใหม่นี้ ระบบขับเคลื่อนไฮบริดของ Abrams X ถือเป็นการพลิกโฉมวงการรถถังเพราะนอกจากจะช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงแล้ว ยังทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้เงียบขึ้น ลดการตรวจจับจากศัตรูและเพิ่มระยะปฏิบัติการได้มากขึ้น การออกแบบนี้เหมาะอย่างยิ่งกับยุทธวิธีแบบสงครามยุคใหม่ที่เน้นความเร็วและความล่องหนมากขึ้นกว่าเดิม ภายในห้องบังคับการของ Abrams X ก็ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยที่สุด มีการติดตั้งระบบ AI ในการควบคุมและประมวลผลข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ ผู้บัญชาการสามารถมองเห็นภาพรวมของสนามรบผ่านจอแสดงผอพึ่งลอลิง 360 องศา ระบบควบคุมอาวุธทั้งหมดสามารถสั่งการผ่านจอสัมผัสได้ภายในไม่กี่วินาที ทำให้ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Abrams X คือระบบอาวุธที่ถูกปรับปรุงใหม่ ปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตร ที่เป็นอาวุธหลักถูกพัฒนาให้แม่นยำขึ้น พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธเสริมเพิ่มเติมได้ เช่นปืนกลอัตโนมัติและระบบป้องกันตัวเองแบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและสกัดจรวดต่อต้านรถถังได้ก่อนที่มันจะเข้าถึงเป้าหมาย สิ่งที่ทำให้ Abrams X แตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างแท้จริงก็คือการผสมผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะ เช่น AI ระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงและระบบติดต่อสื่อสารแบบเครือข่าย เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวน และยานเกราะไร้คนขับรุ่นอื่น ๆ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพรถถังจึงกลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบการรบแบบเชื่อมต่อที่มีศักยภาพเหนือชั้น สำหรับประเทศไทยการพัฒนา Abrams X ถือเป็นเรื่องที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง กองทัพไทยกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านของยุทโธปกรณ์ และกำลังมองหาเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ Abrams X อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ถ้าประเทศไทยสามารถจัดซื้อหรือได้รับความร่วมมือด้านเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกา การใช้งานของ Abrams X นั้นไม่ได้จำกัดแค่ในสนามรบแบบดั้งเดิมเท่านั้น แต่ยังเหมาะกับการสู้รบในเมือง พื้นที่ภูเขาหรือแม้แต่การป้องกันชายแดนการออกแบบให้มีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิม ช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นในภูมิประเทศที่ยากลำบาก และยังสามารถขนย้ายด้วยเครื่องบินลำเลียงได้ง่ายกว่า Abrams M1A2 รุ่นก่อน นอกจากนี้ระบบควบคุมการยิงแบบ AI สามารถวิเคราะห์เป้าหมายอย่างแม่นยำ ลดโอกาสการยิงพลาด และช่วยให้ทหารในสนามรบมีความปลอดภัยมากขึ้น เพราะไม่จำเป็นต้องเปิดฝาเพื่อเล็งเหมือนในอดีต ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการพัฒนา Abrams X ไม่ได้เน้นแค่พละกำลังเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับการอยู่รอดของลูกเรือและประสิทธิภาพในการสู้รบในทุกมิติ หลายฝ่ายมองว่า Abrams X คือการตอบสนองต่อรถถังยุคใหม่จากประเทศคู่แข่ง เช่นรัสเซียกับ T-14 Armata หรือจีนกับ VT-4 ซึ่งเริ่มพัฒนาเทคโนโลยีรถถังอัตโนมัติและป้องกันตัวเองแบบใหม่ๆ ดังนั้นอเมริกาจึงต้องเร่งพัฒนา Abrams X ให้พร้อมรับมือในสมรภูมิใหม่ที่ไม่ใช่แค่การยิงกันอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของข้อมูลความเร็ว การประมวลผล และการเชื่อมโยงระหว่างหน่วยรบทั้งหมด ในอนาคต Abrams X อาจกลายเป็นศูนย์กลางของระบบการรบแบบบูรณาการ ที่สามารถสื่อสารและทำงานร่วมกับเครื่องบินรบ โดรนเรือรบ และทหารภาคพื้นดินได้แบบไร้รอยต่อ ซึ่งแนวคิดนี้กำลังกลายเป็นหัวใจขององค์การพัฒนากองทัพในศตวรรษที่ 21 ก่อนจากกัน อย่าลืมว่าการติดตามข่าวสารด้านความมั่นคง และเทคโนโลยีทางทหารเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะในยุคที่ความขัดแย้งมีหลายมิติ และเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ช่อง Thai War Machines จะคอยอัปเดตข้อมูลล่าสุดให้กับคุณผู้ชมชาวไทยอย่างต่อเนื่อง หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเทคโนโลยีทหารสุดล้ำจากทั่วโลก สวัสดีครับ Thai War Machines ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม